สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามช่อง บับเบิ้ลบี ยูสคาร์ นะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวรถนะคะ เป็นรถรุ่นยอดนิยมนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับ 2 เลยค่ะ ของเพชรยนต์ของเรานะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะก็คือ Toyota Vios นะคะคันข้างหน้าเรานี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5G ปี 2017 จด 2018 นะคะ เป็นโฉม Minor Change ปี 17 แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายๆมาอยู่แค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ชอบหรือใครที่มองหาอยู่ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก่อนอื่นลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะลงเป็นรถอะไรให้ดูกันนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ตัวนี้ไม่พลาดการติดตามเนาะเผื่อมีรถสวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้รถใหม่ๆ สวยๆ ไปก่อนคนอื่นเลยอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้ไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก รถตัวนี้เป็นโฉม Minor Change ปี 2017 นะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีน้ำตาลนะคะ สวยๆ เดิมๆ ทั้งคันนะคะ ในส่วนของแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 15 มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ยางปี 20 ดอกลึกๆ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ สีบางเดิมทั้งคันกันเลยค่ะ คันนี้สภาพโดยรวมถือว่า สวยมากๆ ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะคะ ได้เป็นรถตัว G นะคะ เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านในก็ตกแต่งสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในตัวนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยลายนะคะ ลายเป็นลายรังผึ้งเนาะสีเดินด้ายสีส้มนะคะ เป็นลายเดินด้ายสีส้มเนาะตัวนี้เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานแปลว่ารถนะคะ ใช้งานน้อยมากๆค่ะ เพราะว่าตะเข็บไม่มีรอยแตกรอยย่นกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์เป็นระบบออโต้แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้มาจากโตโยต้าเลยค่ะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ด้านในก็ตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะถือว่าสวยนะคะคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ รถสวยมากๆ ระบบตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของด้านนี้จะเป็นแผงเซ็นทรัลล็อกนะคะ มาพร้อมกับฟิล์มลามิน่ารอบคัน เฉพาะตัวฟิล์มนี้ก็มูลค่าหลายพันบาทแล้วนะคะสำหรับรถ ฟิล์มที่ติดรถคันนี้เนาะสภาพตัวนี้สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะ ตัวนี้ได้เป็นรถเครื่องยนต์ดูโอแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เน้นประหยัดนะคะคันนี้ประหยัดแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้ใครที่ชอบนะคะ ผ่อนแค่ 7,000ผ่อนแค่ 8,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆเนาะ ไม่ถึง 8,000 ด้วยประมาณ 7,000 ปลายๆนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ชอบรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย จองแค่ 1,000 เท่านั้นนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้กดแอดไลน์กดเข้ามาขอรูปรถขอ location เพิ่มเติมกันได้เลย ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้รีบโทรหาบีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวย้ำชื่อรุ่นกันอีกทีนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5G ปี 2017จด18 ไมล์แค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 7,000 ปลายๆนะคะ ใครที่ชอบคันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรทำอาชีพอะไรนะคะ ลูกค้าเครดิตปกติฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ ไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการรถสไลด์นะคะ วิ่งส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ